ไม่พูดพร่ำทำเพลงก่อนจะไปดูผมขอคนละ1ไลค์ก่อนแล้วกันขอบคุณกดเลยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยขอร้องละ <coughs> ไอ้ว่าต่อกันใน 24 ชั่วโมงใน The Forge EP 2 จะเป็นยังไงไปดูเปิดคลิปมาผมเริ่มต้นด้วยการลงเหมืองตามเคยไล่ข่าวมอนทำโครงทำ quest แล้วก็ขุดเหมืองนู่นนี่นั่น blah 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 พอกันในไม่ช้าไม่นานขุดจนกระเป๋าเต็มผมเอาแร่มาย่อยกันหน่อยเป้าหมายเดิมจาก EP ก่อนที่มีคนล้อผมไว้เยอะว่าผมตีตั้ง 4-5 รอบทำไมยังไม่ได้กางเกงสักทีครั้งนี้ผมจะมาลบคำสบประมาทอ่ะแลกเข้าไปจนได้ซ้ายเขียนว่าผมจะได้กางเกงอันใหญ่แต่เมื่อเราจะเสร็จปุ๊บผมเห็นแล้วมันอันเล็กกระปิดเดียวซึ่งก็ชัดเลยกระเทาะออกมามันกลายเป็นหมวกเฉยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถึงนี่จะ4 ครั้งติดแล้วที่ผมพยายามหากางเกงเฟี้ยวๆมาใส่แต่ผมก็ได้หมวกผมปลอบใจตัวเองพร้อมเดินหน้าต่อรอมกันอีกรอบพร้อมกับครั้งนี้ผมได้กางเกงมาแล้วถึงมันจะสีเหลืองเหมือนไปเลอะขี้มาแต่มันก็ดีกว่ากางเกงที่ผมใช้อยู่แน่นอนผมก็รีบเอามาใส่ทันทีครับถึงมันจะไม่ค่อยเข้ากับชุดเกราะของผมเลยก็ตามแม่พูดตามตรงมันไม่เข้าจริงแม่งคนละสีเลยแต่ไม่เป็นไรผมว่ายังไงมันก็กลมกล่อมอยู่ดีเหมือนผมกับเธอนั่นแหละถึงเราจะแตกต่างกันเยอะสุดท้ายเราก็เข้ากันได้ผมหมายถึงการใช้ชีวิตนะครับไม่ใช่เรื่องอื่นอย่าคิดอะไรกันไปไกลกลับเข้ามาในเมืองอีกครั้งครั้งนี้ผมจะไปเข้าถ้ำลาวาครับแต่ด้วยความโง่อะไรของผมก็ไม่รู้ผมเดินวนหาอยู่นะว่าแต่ถ้ำลาวามาอยู่ตรงไหนหวะเดินไปเดินมาเอ้ามันอยู่ตรงทางเข้าเลยนี่แต่ด้วยความซนความเปรี้ยวซ่าของผมผมไปท้าไฟประลองกับไอ้โครงกระดูกควานนี่มันล่อซะผมเกือบตายแต่ด้วยความที่ผมคุมอารมณ์ตัวเองไว้ไม่อยู่ชักออกไม่ทันผมก็แตกในถ้ำทำให้ผมได้รับรู้ว่าผมยังลงไปถ้ำลาวาไม่ไหวก็กลับมาขุดเหมืองปกติต่อเหมือนเดิมขุดหาแร่ไล่ทำ quest ไล่ตีพวกเราโครงกระดูกให้ quest มันเสร็จจะได้ EXP เยอะๆได้เงินเยอะๆผมจะได้ซื้อที่ขุดใหม่ลงไปถ้ำลาวาสักทีแต่ยังครับผมยังไม่เลิกซ่ากับไอ้หนูพวกนี้ในถ้ำลาวาผมได้ quest มาได้ผมมาจัดการพวกเหล่า monster ในถ้ำลาวาผมเลยอยากทำ quest ให้มันเสร็จไวๆเลยรีบลงมาทันทีผมมีเงิน 35,000 แล้วอีกนิดนึงผมจะได้ซื้อที่ขุดใหม่แต่ใช่ผมไม่สามารถต่อกรกับไอ้หนูพวกนี้ได้เลยเพียงแค่การบล็อกพลาดครั้งเดียวทำให้ผมไม่สามารถรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ได้แวะเอาของกากๆเกลือๆมาขายกันหน่อยครับและผมเพิ่งเห็นผมไปปลดล็อกช่องที่2ของเผ่ามาตอนไหนถ้ากับว่าตอนนี้ผมสามารถมี2เผ่าได้แล้วครับผมไม่ชักช้ารีรอรีบใช้ spin ที่เหลือจากการใส่โค้ดใน EP ก่อนแต่เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นว่าผมมี spin แค่4เองนี่คิดได้ดังนั้นคนดวงกากอย่างเราผมก็เลยไปหาโค้ดใหม่ใน Google นิดหน่อยมันก็พอมีโค้ดอยู่ครับสำหรับใครที่ถามหาโค้ดลองพิมพ์ชื่อเกมนี้ไปว่า The Forge พอพิมพ์ตามด้วยโค้ดใน Google เลยครับมีโค้ดรอให้คุณไปใส่อยู่เพียบเลยตามคำแนะนำที่คุณผู้ชมในคอมเมนต์เข้ามาครับเขาบอกว่าให้ผมหาเผ่าคนแคระมันเหมาะกับการเริ่มต้นการขุดเป็นอย่างดีดีไม่ดีมันอาจจะดีกับเผ่านางฟ้าของผมซะด้วยนะพูดจริงตอนที่ผมไปอ่านความสามารถมานะจึงไม่ชักช้ารีรอผมรีบสุ่มทันทีแต่ดวงไม่ดีอย่างแรกผมได้ออกโอ้ไม่น่าถามมันน่าเกลียดโคตรรีบเปลี่ยนดีกว่าและผมก็สุ่มต่อไปเรื่อยๆไม่มีวี่มีแววว่าผมจะได้เลยครับเพราะผมได้ของที่มันเหนือกว่าผมได้เผ่าดราก้อนบอลมาแต่ถึงมันจะโอกาสแค่ 1% ผมก็ไม่เสียดายเพราะว่าถ้าผมไม่มีเผ่านางฟ้าผมคงเก็บไอ้เผ่าดราก้อนบอลนี่ไว้ ตอนนี้ผมอยากได้เผ่าคนแคระครับอันนี้ความสามารถในการขุดเร็วมันทำให้ผมอยากได้โคตรสุ่มต่อเรื่อยๆจนกระทั่งโรหมดผมก็ไม่สามารถได้เผ่าคนแคระมาและแล้วสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นว่ามีแพ็คขายอยู่ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่เติมแล้วครับตัดใจไม่เอาเผ่าคนแคระก็ได้แต่ไม่รู้ว่าโชคชะตาบันดาลมาให้หรือว่าอะไรอยู่ดีๆแพ็คนั้นมันก็เข้าตัวผมเองเฉยนะผมชอบเกมนี้มาเล่นเพลินดีได้เผ่าคนแคระมาก็น่าจะคุ้มนะพอสุ่มต่อความผิดหวังก็มาตามเคยผมได้เผ่าชาโดที่โอกาสมันน้อยกว่าเผ่าคนแคระแต่ผมก็ไม่ได้เผ่าคนแคระอยู่ดีเว้ยเอ้ยจนกระทั่งผมสุ่มจนหมดไม่ได้อะไรดีๆเลยกลับมาใช้เผ่านางฟ้าต่อตามเคยแต่เรื่องดีๆก็พอมีให้เห็นอยู่บ้างตอนนี้ผมมีเงินเยอะพอที่จะซื้อที่ขุดใหม่แล้วผมรีบจัดมาทันทีที่ขุดในรอบนี้มันคือที่ขุดสีเขียวๆผมเอามาลองใช้ดูมันไม่ได้ขุดเร็วกว่าที่ขุดเก่าผมเลยสักนิดเอาไปขุดหาแร่กันต่อพอเมื่อกระเป๋าเต็มผมก็เอาไปย่อยเป็นเกาะเป็นเกิดไปขายทันทีผมค้นพบว่าจริงๆมันเอาไปย่อยเป็นเกาะมันคุ้มกว่าเอาไปขายเป็นเม็ดอีกครับถึงมันจะเสียเวลาในการตีนิดหน่อยแต่มันได้ตังค์เยอะกว่าเยอะเลยซึ่งดีไม่ดีอาจจะได้เกาะที่ดีกว่าเดิมด้วยเหมือนกับครั้งนี้ผมใส่ไปครบชุดเวรเอ้ยผมกลายเป็นตัวเวรอะไรปะเนี่ยสีฟ้าทั้งเซ็ตเลยแต่จะว่าไปมันก็เท่ดีส่วนพวกของกากเกลือๆที่เหลือก็เอาไปไล่ขายทอดตลาดแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อย่าลืมรับ quest ใน Index ด้วยเวลาได้ของอะไรใหม่ๆมามันให้ EXP กับเงินเยอะโคตรเลยล่ะพูดจริงและตัดภาพมาครับตอนนี้ไอ้น้องชายของผมมันก็เข้าเกมมาพอมันได้รู้ข่าวว่าผมซื้อที่ขุดราคา30,000มันก็ด่าผมใหญ่บอกว่าพี่จะซื้อมาหาพ่อพี่เหรอทำไมไม่ซื้อ 60,000 30,000มันขุดในถ้ำลาวายังไม่ได้เลยพอมาลองขุดดูก็จริงว่ะมันขุดไม่ได้จริงเว้ยแต่ยังโชคดีครับที่ผมไปดูราคามามันยังพอขายได้อยู่ไอ้น้องชายของผมมันก็เลยพาผมทำ quest Index ให้ผมไปฆ่าตัวที่ผมยังไม่เคยฆ่าผมจะได้เงินได้เวลและจะได้เอาไปซื้อที่ขุด 67,000สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ครับผมแนะนำให้เก็บตังค์ให้ได้ 67,000เลยอย่าไปซื้อไอ้ที่ขุด 30,000แบบผมมันเอามาขุดถ้ำเวนี่ยังไม่ค่อยจะไหวเลยครับแทบไม่ได้ขุดเร็วด้วยบางอันขุดไหวบางอันมันก็ขุดผมแนะนำให้เก็บตังค์ไปซื้ออัน 67,000เลยจะดีกว่าผมลองเอาที่ขุดของผมมาเช็คราคาดูนิดหน่อยจากตอนแรกซื้อมา 37,000ขอเอาไปขายได้แค่ 28,000เองเหรอแม่ขาดทุนยับเลยกูนี่ผมเพิ่งใช้นะเฮียสภาพนางฟ้าเลยนะเฮ้ยเมื่อได้เห็นดังนั้นคงต้องหาตังค์เพิ่มกันก่อนเอาแร่ที่ได้มาเป็นหลอมเป็นเกาะพร้อมเอามาขายแล้วกลับไปฟาร์มแร่ฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ในถ้ำต่อเหมือนเคยวนๆอยู่แบบนั้นเป็นวงจรอุบาทครับจนกระทั่งตอนนี้ผมได้เงินมาเยอะพอควรลองคำนวณในหัวดูแล้วผมสามารถเอาที่ขุดที่ผมใช้อยู่ไปขายและซื้อที่ขุดม่วง 67,000นี่ได้เลยผมเอาไปขายแต่ว่าลุงคนขายเขาไม่ยอมให้ผมขายเขาบอกว่าถ้าผมไม่มีที่ขุดใช้อยู่ในมือเฮียแกจะไม่ยอมขายให้ผมก็เลยต้องกลับไปที่เมืองแรกไปซื้อที่ขุดกากๆมาติดมือไว้ก่อนแล้วก็เรียบร้อยได้เงินมาแล้วครับพอไม่ชักช้ารีรอรีบซื้อที่ขุดม่วงมาทันทีว้า มันหน้าตาเข้ากับเกาะม่วงผมเลย แต่เกาะม่วงแล้วกางเกงจะไม่ม่วงได้ไง จึงมาลองกางเกงใหม่กันหน่อยและหลังจากได้ที่ขุด 67,000นี่มาผมสามารถขุดหินที่ถ้ำลาวาได้แล้ว ต่อจากนั้นไอ้น้องชายของผมมันก็แนะนำวิธีการยืน AFK ให้ผมเปิด auto click ไว้ตรงนี้ มันบอกว่าให้ผมยืนบริเวณปลายๆแหลมตรงนี้ครับเพราะไม่งั้นถ้าไปยืนตรงอื่นแล้วตัวเรามันจะขุดไปขุดมาแล้วก็ไหลผมจะไม่ชักช้ารีรอมีรุ่นพี่นำทางสักขนาดนี้ผมจะรออะไรล่ะครับรีบขุดทันพอก็ปล่อย AFK ไว้และที่ดียิ่งกว่าคือขุดตรงนี้มันสามารถได้หินสองก้อนพร้อมกันเลยของโคตรดี AFK ฟาร์มกันยาวไปครับแต่ถึงจะบอกว่า AFK ขุดมันก็มีขีดจำกัดอยู่คือกระเป๋าเต็ม ต่อให้คุณจะ AFK ได้มากแค่ไหนแต่ถ้ากระเป๋าเต็มมันก็ขุดอะไรเพิ่มไม่ได้อยู่ดีโว้ซึ่งดูเหมือนผมจะได้แร่ใหม่ๆมาเยอะพร้อมกับไอ้ลูกตาเวทนี่ที่ผมขุดหามาตั้งนานแต่ไม่เคยได้ครั้งที่ผม AFK แป๊บเดียวได้มาสี่ดวงว้าวไม่รู้ว่าเป็นด้วยเพราะบารมีของเผ่านางฟ้าของผมหรือเปล่าที่มันบวกโชคให้แต่ได้มาเยอะขนาดนี้ผมก็คิดเลยครับว่าผมจะเอาไป craft อะไรดี แต่ก่อนอื่นก่อนได้กัปตันโลแวนดูเหมือนเฮียแกจะรอนานแล้วรีบเอาลูกตามาสู่เฮียแกทันที แต่ผู้ช่วยข้างๆแกดูเหมือนจะไม่พอใจแฮะทำหน้าบึ้งใส่ผมเชียวส่วนวิธีการเคลียร์ของที่มีประสิทธิภาพที่สุดใช่ เอามาหลอมในเตาครับ ซึ่งเขาจะให้ดีผมแนะนำให้ได้เกราะ heavy เลยเพราะมันขายได้ราคาโคตรแพง แต่บางครั้งบางคราวก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดบางทีก็ได้หมวกหลุด rate มาเงี้ยทั้งที่ผมเล็งจะเอาเกราะแต่หมวกมาไงฟะแต่ถึงจะพูดอย่างงั้นเมื่อเอาไปขายก็ยังได้ตังค์เยอะสมใจอยู่ดีมันเป็นวิธีฟาร์มเงินที่ดีสุดเท่าที่ผมหาได้ในตอนนี้เลยแหละครับพูดจริงโว้ไอ้เกราะสีนี้ผมใส่แร่ควอตไปมันกลายเป็นเกราะสีขาว มันเท่กว่าเกราะที่ผมใช้อีกนะเนี่ยแต่เสียดายที่ stat มันกากกว่าผมเลยไม่มีโอกาสได้หยิบมันขึ้นมาใช้และตามเคยครับทุกครั้งที่เราเจอกันที่หน้าเมืองเป็นสัญญาบอกว่าเรากระเป๋าเต็ม ใช่ ผมขุดได้แป๊บเดียวเองนะเป๋ามาเต็มอีกแล้วเหรอผมก็เลยต้องมาหาตัวช่วยด้วยการมาดู game pass กันซะหน่อย ว่ามี game pass ไหนน่าสนใจหรือเปล่า ผมไล่ดู game pass แต่ละอันไปเรื่อยๆ ที่เก็บของแบบ double โว้อันนี้แหละที่ผมต้องการมันราคา 179 Robux พบกับอีก game pass ที่ผมชอบเหมือนกัน Forge ด่วน คือผมจะไม่ต้องเป่าลมบวกกับเทลาวาใส่ถัง ผมก็แค่ขอให้มัน perfect อย่างเดียวโว้อันนี้สิ่งที่ผมต้องการ ผมไม่ใช่ชาลีรอรีบเข้าไปที่ Facebook LAWA BUX ทันที แต่ก็ลืมไปนี่ว่า5 ทุ่มแล้วนี่หว่า เอาไว้รอพรุ่งนี้ร้านเฮียซอใครที่อยากเติมผมแนะนำให้ทักร้านเฮียแกไปเลยครับส่งรูปเกมมาที่อยากเติมไปเดี๋ยวเฮียแกบริการจัดให้ในราคาถูกกว่าปกติแน่นอนถ้าทับภาพมาอีกทีในเช้าวันใหม่ ช่องกระเป๋าของผมเด้งมาแบบคูณ2ว้าวของโคตรดีนี่แหละที่ผมต้องการ แล้วก็ไหนไหนเอา game pass ตีของด่วนมาลองกันหน่อย คราวนี้ยัดแร่ amethyst ลงไปแบบเบิ่มเบิ่มเลย ผมอยากได้กางเกงสีม่วงมายัดแร่จนครบกดตีไปปุ๊บผมไม่ต้องหลอมลาวาอะไรสักอย่าง ว้าวของโคตรดี อย่างงี้สิเขาเรียกว่าคอยคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปครับ แล้วก็ได้มากางเกงสีม่วง ตอนแรกผมกาตีเล่นๆแต่ไปไปมามา stat มันดีกว่ากางเกงที่ผมใส่อยู่อีกนะเนี่ยท้ายผมตอนนี้ครบเซตสีม่วงเลยครับ ทั้งเสื้อก่อนทั้งกางเกงแม่งเซตเดียวกันชัดๆอ๋อแล้วก็อย่าลืมครับผ้าขาวม้า MIUMA ขายแล้วนะเท่โคตรเลย หลังจากได้ game pass มาผมก็มาตีหมวกใหม่ ครั้งนี้ผมใช้สูตรใส่ควอตเยอะๆ ใส่โทพาสเข้าไป เล็งให้มันได้หมวก heavy ได้หมวกอัศวินมาครับ มันดีกว่าหมวกที่ผมใช้อยู่ด้วยแถมผมไม่เคยมีหมวกเท่ขนาดนี้มาก่อน เอาจริงผมอยากให้มันซ่อนชุดเกราะได้เหมือนกัน บางทีผมก็รู้สึกไม่อยากใส่ชุดเกราะอะเอาเกราะกากๆไปขายแล้วก็เอาแร่กากๆไปตีชุดเกราะเพิ่มแล้วก็เอามาขายต่อ ต่อจากนั้นผมจะไปเริ่ม AFK ขุดต่อแต่ดูเหมือนตรงนี้จะมีเจ้าถิ่นอยู่แล้วเฮียแกยืนรอขุดเลย ผมพยายามแย่งแล้วแต่ผมก็แย่งเฮียแกไม่ทัน ผมก็ทำใจทำไงไม่ได้ในเมื่อมีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว ผมก็ต้องยอมหนีจากไปมาลอง quest กับไอ้นักขุดนี่กันหน่อยแหมย่อยไอ้หนูนี่มาให้ผมฆ่าตัวในถ้ำลาวา ผมเห็น quest แบบนี้ผมอยากรีบขอรางวัลเบิ้ลสองทันที แม่งมีแต่ตัวโหดๆทางนั้นฆ่าหนึ่งตัวตายหนึ่งครั้งอ่ะพูดจริง มาแต่ไม่ลองไม่รู้ครับ ผมลงมาถ้ำลาวาพร้อมใช้ step ในการกินกาแฟบวก M150 เพื่อจะได้เพิ่ม reflex ให้ตัวเองทันที คอยบอกจังหวะให้ถูกอย่าให้มันตีเราโดนเพราะถ้าตีโดนเมื่อไหร่หายไปครึ่งหลอดเมื่อนั้น และเมื่อมันตีเสร็จผมไม่ชักชาลีรอรีบซอยหมัดใส่มันอย่างไวหวังว่าให้มันโดนสายฟ้าฟาดผมโอ้แค่ฆ่าตัวหนึ่งมันก็ล่อผมเหนื่อยแล้วครับฮะไอ้ข้าไม่ตายหรอกแต่ถ้าเอ็งปล่อยให้ข้าตีเมื่อไหร่แล้วก็ได้รู้กันพยายามอย่าโดนมันตีครับโชคดีแค่ไหนแล้วที่ผมมีเผ่านางฟ้าแต่ถึงผมจะพูดอย่างนั้นผมก็ตายอยู่ดี เดี๋ยวไอ้วันหลังก่อนแล้วกันนะ ผมที่รู้ว่าตัวเองจะทำ quest ในการตีพวกเหล่า monster ให้ทำลาวาไม่ได้ ก็เลยรีเซิร์ฟหาเซิร์ฟใหม่ไปเรื่อยๆที่มันไม่มีคนขุดตรงบ่อนั่นอยู่รีๆวนไปอยู่อย่างนั้นอยู่นานจนกระทั่งในสุดก็เจอสักทีแล้วปฏิบัติการการ AFK ขุดก็ได้เริ่มจนกระทั่งตอนนี้ผมได้แร่มาเยอะพอควรน่าจะถึงเวลาให้เราจะได้ไปตีอาวุธใหม่สักทีหลังจากใช้ไอ้หมัดเวนี่มานาน ผมดูแร่ที่ผมมีทั้งหมดในกระเป๋าพร้อมกับเปิดวิกิดูว่าแร่ที่ผมมีสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกผมเริ่มด้วยการเอาแร่ดวงตามังกรที่ใส่ก่อนเลย ส่วนไอ้แร่สีแดงๆนี่มันทำอะไรได้วะมันจะบวกโอกาสคีให้อาวุธของเราครับว้าวของโคตรดี อย่างนี้คงไม่พลาดรีบจับมาใส่ทันที ครั้งนี้ผมอยากลองใช้แร่น้อยๆเพื่อที่ว่าจะได้ประหยัดแร่ผมหวังว่าผมจะได้ไอ้ดาบ1ใน16นั่นครับ และเมื่อใส่แร่จนพร้อมแล้วก็มากระเทาะออกมา เดี๋ยวมันไม่ใช่ดาบนี่นะมันหมัดไอ้เวรเอ้ยแต่ทำไงได้ในเมื่อเสียแร่มีค่าไปแล้วก็ต้องใช้มันให้คุ้มถึงผมจะไม่ค่อยอยากได้หมัดนี้ผมอยากได้ดาบ1ใน16มากกว่า แต่ว่า damage ของมันก็ดีอยู่นะ มันดีกว่าหมัดเก่าผมเยอะ นี่ขนาดยังไม่ได้เอาไปอัพอะไรนะเนี่ยแถมไม่พอยังมีติดสถานะต่างๆนานามากมายทั้งสถานะตีแรงขึ้นแล้วก็สถานะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติด cri ผมก็เลยจะมาอัปเกรดกันหน่อยปรากฏว่าอัปเกรดไปปุ๊บมันก็เก่งเจ๋งใช้ได้พร้อมกับเอามาใส่ rune ด้วยครับเอาวันนี้ก็แล้วกันแหวกถ้ำเปิดทางพร้อมยัดดุนลงไปทันทีเอาผมหมายถึงตัวผมเองนะครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลนายเอามาลองกันหน่อยปรากฏว่าไอ้ monster พวกนี้โดนหมัดผมไปแค่ combo เดียวก็ตายแย่ เนี่ยแหละที่ผมตามหา ผมตามหาอาวุธแบบนี้มานานแล้วครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะบล็อกมันสองรอบไม่ได้ ผมบล็อกมันได้รอบเดียวต่อจากนั้น ผมจะอยากใส่ให้มันตายทันที จริงๆมันมีแร่อีกเยอะครับที่ผมยังไม่ได้ ซึ่งมันหาจาก magma rock หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่มันจะค่อยๆสุ่มเกิดตามถ้ำในนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งมันจะไม่ได้เกิดง่ายๆ มันต้องขุดพวกหินธรรมดาไปก่อน แล้วรอมันเปลี่ยนใหม่กลายเป็น magma rock แต่การจะลงมาก็ต้องมั่นใจก่อนว่าจะเอาตัวเองรอด อย่างเช่นนี่ไอหินข้างๆผมนี่เลยครับ แต่ผมก็ลืมไปต่อให้ผมจะเจอมันที่ขุดผมก็ขุดมันไม่ได้นี่วาเวทเอ้ยที่ขุดผมมันยากาเกินไปต้องเปลี่ยนที่ขุดใหม่ไม่งั้นขุดไม่ไหว และถึงตอนนี้อาวุธผมมันจะดีใช้ได้แล้ว ต่อไปก็ต้องมาเปลี่ยนเกราะใหม่กันหน่อยก็เลยเอาแร่ที่พอจะมีมาหลอมเกราะดู ปรากฏว่าเกราะที่ผมเปลี่ยนมาใหม่มันกากกว่าเกราะเก่าผมอีก และยังผมจะไม่ล้มเลิกพยายามคิดหาสูตรในการหลอมเกราะใหม่แต่ว่าทุกครั้งที่หลอมมันกากกว่าเกราะเก่าผมหมดเลยชิสุดท้ายผมต้องมีแร่เยอะกว่านี้ครับ ส่วนใหญ่แร่ที่ใช้ในการหลอมเกราะดีๆมันจะอยู่ใน magma rock ด้วยดิเพราะว่าแร่ที่ผมมีมันก็เป็นแค่แร่ธรรมดาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไร ผมจึงเปลี่ยนเป้าหมายในการเปลี่ยนมาทำ quest หาตังค์ดีกว่า ส่วนใหญ่ quest มันให้ฆ่าเหล่า monster ครับ ผมก็เลยมาไล่เดินฆ่าเพื่อทำ quest จะได้มีเงินเร็วๆ ที่ขุดต่อไปที่ผมต้องการคือที่ขุดราคา120,000มาเป็นที่ขุดที่คนเขาแนะนำกันเลยล่ะ และใช่ผมก็ต้องมานั่งไล่ทำ quest กันยาวไปแต่ช่วงนั้นผ่านไปนานเลยครับเอาจริงผมก็ไม่รู้จะหยิบอะไรมาเล่าอะนะ คือมันก็แค่วนๆขุดแร่ไล่ตี monster ขุดแร่ไล่ตี monster วนทำ quest อยู่อย่างนั้นเรื่อยๆแร่เต็มเมื่อไหร่ก็เอาไปย่อยขายทันที ใช่ช่วงนี้เกมมันก็จะน่าเบื่อหน่อยครับในการฟาร์มเวลฟาร์มเงิน เล่นไปเล่นมาผมก็คิดว่าตอนนี้อาวุธที่ผมมีมันไม่ได้เก่งเจ๋งขนาดนั้น ผมอยากได้อาวุธใหม่ ซึ่งผมก็พอมีแร่ในกระเป๋าอยู่บ้าง ผมก็ไม่ชักช้ารีรอรีบจับมาหลอมทันทีเอาจริงครั้งนี้ผมอยากได้คาตานะครับผมเริ่มด้วยการใส่ดวงตามังกรไปเลย4ก้อน พอต่อจากนั้นเสริมด้วย ruby อีก2ต่อด้วยแร่ riverite อีก5เมื่อหลอมออกมาเป็นแท่งยาวๆซึ่งก็ชัดเลยว่าผมได้ดาบคาตานะมาว้าวยูจิคาตานะเป็นดาบ1ใน4ดีกว่าคาตานะธรรมดาทั่วไปอยู่ครับเฮ้แต่คราวนี้มันไม่ได้เป็นดาบตามังกรแฮะมันเป็นดาบ riverite สงสัยผมจะใส่ตามังกรน้อยไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยไว้ครั้งหน้าตีใหม่ก็แล้วกัน ซึ่ง stat มันก็ไม่ให้ดีกว่าหมัดผมเลยชิถึงมันจะเท่กว่าหมัดผมอยู่ก็เถอะแถมมีเอฟเฟกต์เรืองแสงด้วย ผมก็เลยมาลองหลอมใหม่ ครั้งนี้ใส่ตามังกรกับ riverite เข้าไป ใส่ตามังกร3 riverite 3ผมหวังว่าผมจะได้ดาบ1ใน16เป็นดาบ chaos หลอไปทันทีแม่ย่อยได้อีโต้มาเวทเออแถม stat นี่ยังกากผมว่าดาบคาตานะของผมเนี่ยแหละน่าจะดูดีสุดแล้วก็เลยจับดาบคาตานะมาตีกันหน่อย ตีไปตีมาผมว่าความสามารถของมันน่าจะสู้หมัดที่ผมมีได้แล้วเท่านั้นยังไม่พอยังจับดาบคาตานะนี่มาใส่ rune เพิ่มเติมพอใส่ rune ติดไฟแล้วก็ใส่ rune ตีเร็วเข้าไป พอใส่ rune ระเบิดเข้าไปด้วยแล้วก็ใส่ rune เพิ่มอัตรา cri โอ้โหและดาบของผมตอนนี้ทั้งมีเอฟเฟกต์ไฟทั้งติดไฟทั้งตีติดขี้นู่นนี่นั่นบาบาบาแถมไม่พอยังมีระเบิดอีกของโคตรดี ซึ่งเอามาลองกับพวกโครงกระดูกพวกนี้โดนฟันทีเดียวตายอย่างนี้สิ่งที่ผมตามหา ถึง damage มันจะน้อยกว่าแต่ความสามารถมันเยอะกว่าหมัดของผมเยอะเลย ส่วนไอ้โครงกระดูกใหญ่นี่โดนฟัน 3-4 ทีก็ตายแล้วครับเว้ เอามาลองสู้กับเหล่า monster ในถ้ำลาวาโอเคดาบผมมันก็ดีขึ้นจริงนั่นแหละแต่ถ้าผมยังบล็อกโง่เหมือนเดิมผมก็ยังคงตายง่ายๆแต่มันก็ช่วยให้ผมฟาร์มง่ายขึ้นเยอะอยู่จนกระทั่งไปไปมาเสร็จ quest ของกัปตันโลแวนอีกครั้งเอา quest มาส่งให้เฮียแกอีกรอบเพราะก็รับภารกิจใหม่มาเอ้ยเฮียแกให้ผมไปไล่ฆ่า monster อีกแล้วยิ่งนานวันเข้ายิ่งยากแต่เดี๋ยวนี่มันอะไรกันต้องน้ำมาขุดได้ด้วยเหรอมาเข้าไปทางไหนเนี่ยแถมไม่พอยังมีไอ้หนูจากไหนไม่รู้ลอยมาซ้ำอีกฉันเลยครับไอ้หนูพวกนี้เป็นซูเปอร์แมนแน่ๆส่วนใครที่อยากลองสู้กับ slime ผมแนะนำให้หาจังหวะบล็อกดีๆเพราะทุกครั้งที่มันยิงมาเราจะมองไม่เห็นกระสุนที่มันยิงแต่ถ้าใครสู้บ่อยๆมันก็จะพอกะจังหวะบล็อกได้อยู่ครับผมก็ไม่ได้อยากจะโม้หรอกนะแต่ผมก็โหดเอาเรื่องอ่ะแต่ผมว่าตัวที่บล็อกยากที่สุดคือไอ้กระดูกดำนี่จังหวะในการตีของมันมันกายากโคตรเลยผมเป็นตัวเดียวในถ้ำลาวาที่ทำผมตายบ่อยสุดแล้วแหละครับขายของกันหน่อยจนกระทั่งผมว่าตอนนี้ผมน่าจะมีเงินพอซื้อที่ขุดใหม่แล้วล่ะหมายถึงถ้าขายที่ขุดที่ผมใช้อยู่ด้วยนะผมลองคำนวณเลขในหัวนิดหน่อยซึ่งก็อ่ะโอเคพอแล้วครับมันราคา 125,000 ผมไม่ชักช้ารีรอรีบกลับไปที่โลกแรกอย่างไวฉันคิดถึงแกจังเลยโลกแรกมาถึงแวะทักทายเพื่อนเก่าเพื่อนแกนิดหน่อยแต่เฮียแกน่าจะมีธุระด่วนครับทักทายแป๊บเดียวเฮียแกก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้สิ่งที่ผมต้องมาคือประตูกรงยักษ์นี่และอีกอย่างที่ต้องการคือกุญแจหัวกะโหลกที่มันจะได้จากตอนทำ quest กีตาร์ให้หนูนั่นต่อจากนั้นเมื่อมีของทุกอย่างพบแล้วก็ทอกโกงเข้าไปกงก็ค่อยเปิดออกเดินเข้ามาจะมีที่ขุดราคา120,000นอนอ้าขารอเราอยู่พร้อมกับข้างหลังนั้นรูปปั้นอนิเมะสาวหรือไงพอเห็นที่ขุดแล้วก็ลืมไปว่าเอ้าผมลืมขายของนี่วะขากลับแวะทักทายเพื่อนรักอีกคนซื้อที่ขุดกากๆมาติดตัวไว้พร้อมเอาที่ขุดของผมไปขายให้กับไอ้ชายหน้าหล่อแล้วก็ได้มาแล้วที่ขุด arcane เหตุผลที่ผมอยากได้คือมันสามารถเอามาขุด magma rock ได้แล้วผมก็ไปดู trick มา trick ในการขุดให้ไม่ได้แร่เกลือๆเพราะว่าไอ้ magma rock นี่มันเกิดไม่ได้ง่ายๆครับที่เขามาก็คือขุดไม่ต้องหมดให้ดูว่าเราได้แร่อะไรถ้าเราไม่ได้แร่ที่ต้องการก็รอให้มันรีใหม่แล้วค่อยขุดใหม่ครับซึ่งผมดูแล้วหน้าตามันคล้ายๆแร่ที่ผมต้องการเลยมันหน้าตาคล้ายๆแร่ไฟไทยแต่เมื่อลองขุดออกมาปรากฏว่าเฮ้ยผมดูผิดมันไม่ใช่แร่ไฟไทยเว้ยเอ้ยจนกระทั่งและนั่นก็ไปทั้งหมดใน24 ชั่วโมงใน The Forge EP 2 EP หน้าคงจะต้องมาตามหาแร่ที่โหดกว่านี้เพื่อไป craft ชุดเกราะและอาวุธสุดเจ๋งพร้อมกับผมจะมาจากสูตร craft ใหม่ๆที่คอมเมนต์แนะนำเข้ามาใครมีสูตร craft อะไรได้อาวุธเด็ดๆคอมเมนต์ก็เข้ามาได้ครับสคริปต์นี้ผมขอ300ไลค์ก็แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye